กุมจะกุมมาดเขาอยู่เราขวาจะแบกกันมา กุมจะกุมตั้งหัวคุยสร้างมาจะได้ขาจะลากุมจะกุมตั้งหัวเปลือกและหัวมันละหัวมันสั้นขอเจ้าหัวใหญ่ขอเจ้าอยู่ดีกินเบาอยากกินปลาให้จะได้นาปากเงินปากทองแต่เมื่อตื่นตื่นแงนแงนอาตุ่มไปมาตุ่มมาหลอมปู ลองไม่คาลาน้ำชิงลักตลาสาวเจ้ากูยื เมียละ สาวไม่เจ้ามาคุณจีเจ้ากูยื แม่นจะไปตั้งใจใส่เกลือ แม่นจะไปตั้งเหนื่อยมีมาใส่หาบมาใส่วิดใส่พอละยังหมดละแดดหอนเจ้าพญาได้หอนละลงวนอย่าได้ ให้เจ้ามันยิ่งก็ไม่แกนปังเลือกพันปีเสือมีมาโตตื่นเมื่อเศร้าขอให้เจ้าจงอมโมโยสวัสดิ์ก็คา เงิน ทอง ท่านประหลัดยับพาขวัญไปใกล้ๆเด้อ ไปสู้น้ำกันเด้อสามคนนั่นเข้ามาใกล้ๆกันเข้ามา เวลาอาจารย์ เชิญเวลาเชิญขวัญนั้นก็โจมขึ้นให้สัญญาณจะโจมขึ้นเด้อบัดนี้ เอาตั้งจิตตั้งใจได้บัดนี้เป็นมือสันวันนี้เป็นวันโชคประกอบวันดีวันเศรษฐีราชาโชควันนี้ผู้ขาพ่อภาพสมใจ อาจจะได้ประกอบพิธีบายศรีสุขวัญในเกเจ้าทั้งสามพร้อมทั้งพี่น้องทั้งสองกำสองฝ่ายได้คนปันมันแต่งภาคขวัญมาเพื่อจะได้ทำขวัญในเกเจ้าทั้งสามขอให้เจริญเจริญมันยืนมันยืนเด้อ เสเสโสมังคาลังโสปาสวัสดี ไอเลียชัยศรีสวัสดีจงมีแก่เท่าพญา ศรีนามาธิธาราชกุมารก็โยสุขทำลานตาบต่อเท่าภริยาทั้งหมดตาและโลกต่อ ค่อยได้เป็นเจ้าเป็นยา ม เยนะ กว่าคนทั้งหลายที่สำบายบางลำเลิศ ข้าแก้วเกิดทั้งม่วง ทั้งเลพุนและไปหน่อย อายุข่อยจักที่ว่างาม ข่อยได้อายุยืนยาวบ่น้อย ข่อยได้ฮอดข่อยเก้าคนงาม ฝูงหมู่ศัตรูมารจะบังเบียดได้ ข่อยปากกันได้ตัดสองสุริยาละ ได้มาจูมขวัญลาเจ้าใหญ่สว่าง ลูกมาจูมขวัญลาเจ้าใหญ่กวาง สีสีมื้อนี้มันมื้อเดียว สีสีมื้อนี้มันมื้อมันเลิศ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่า